A อยู่ใต้ x เราก็ต้องรู้แล้วว่าขนานแกน x เป็นแกนของวงรี อ่ะเป็นดังเส้นสีฟ้าเห็นไหม ขนานแกน x เป็นแกนของวงรีนะ ถ้าเป็นรูปทางขวามือนะสมการขวามือนะ a square เนี่ยมันอยู่ใต้ y ฉะนั้นขนานแกน y นะขนานแกน y ก็เป็นแกนของวงรี นะเห็นไหมมันก็จะรีไปทางแนวแนวแกน y นะ นะอันนี้เป็นข้อสังเกต นะ โอเค อ่ะเรามาดูโจทย์ ตัวอย่าง จงพิจารณาว่า ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ สิบ เอ็กซ์ บวก y บวก เก้า วาย กำลังสองบวก สามสิบหก วาย ลบสี่เท่ากับศูนย์เป็นสมการวงรีหรือไม่ นะเป็นสมการวงรีหรือไม่นะ ถ้าเป็นจงหาองค์ประกอบต่างๆของวงรี พร้อมทั้งเขียนกราฟของวงรีนะ โอเคเริ่มแรกเราก็ต้องจัดรูปสมการก่อนนะ เวลาจัดรูปสมการทำไงนะเราก็ต้องมีความรู้ด้านกำลังสองสมบูรณ์นะ อ่ะดูว่าทำยังไงอ่ะเดี๋ยวจะเขียนทางด้านล่างตรงนี้นะสมการเริ่มต้นนะเรามี ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สิบ เอ็กซ์ บวก เก้า วาย กำลังสอง บวก สามสิบหก วาย ลบสี่ เท่ากับศูนย์ นะ งั้นเราก็ต้องทำให้เป็น x จับอยู่รูปสมบูรณ์ กำลังสองสมบูรณ์นะ y ก็เหมือนกัน ต้องจัดอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะ ฉะนั้นเราก็ ทำยังไงนะ อ่าส่วน x เนี่ยเราก็ดึงตัวเลขออกก่อนนะดึงห้าออกก่อน ข้างในเหลืออะไร x กำลังสอง ลบ ห้าก็ไปหารสิบก็ได้สองใช่ไหมลบ สอง เอ็กซ์ นะ อ่าเก็บไว้ก่อน อ่าก็เปิดวงเล็บไว้ตรงนี้หน่อยอ่า เดี๋ยวจะใส่ค่านะแล้วก็ดึงเก้าออกจาก y ข้างในเหลืออะไร y กำลังสอง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สาม หกบวก สี่ วาย นะแล้วก็ เท่ากับ ลบสี่ ลบสี่ย้ายไปด้านนู้นก็เป็นบวกสี่ ใช่ไหม นะ พอเป็นลักษณะนี้แล้วเราก็ต้องหาตัวที่มาเติมนะตรงนี้ ทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะ สูตรว่าไงหน้าบวกหลัง ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกกับหลังกำลังสองใช่ไหม ถ้าหน้า ลบหลังทั้งหมดกำลังสองก็กลายเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหม นะงั้นสูตรเราต้องไปท่องให้ขึ้นใจนะตามที่เคยทำโจทย์ก่อนหน้านี้ ฉะนั้นตรงนี้จะได้อะไร นะได้ อ่ะเดี๋ยวเขียนให้ หน้า บวกหลังทั้งหมดกำลังสองนะเท่ากับหน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ถ้าหน้าลบหลัง ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ หน้ากำลังสอง ลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง นะตัวที่ต่างก็คือเครื่องหมายเนี่ยถ้าบวกพจน์กลางก็เป็นบวก นะถ้าลบพจน์กลางก็เป็นลบนะ นะถ้าพจน์หลังเนี่ยยังไงก็เป็นบวกนะอ่ะเราดู x กำลังสองลบ สอง x กลายเป็นอะไร อ่ะ ขอไปเขียนอันต่อไปก็ได้อ่ะบรรทัดต่อไปนะ ห้าอ่ะ หน้ากำลังสองลบสอง หน้าก็คือ x ใช่ไหมหลัง หลังเป็นอะไรก็คือไม่ให้ค่าเปลี่ยนแปลงก็คือหนึ่งนั่นเองนะ เราก็สองไปหาตัวนั้นได้หนึ่งบวกหลังกำลังสองเท่ากับบวกหนึ่งนั่นเอง ถูกไหม งั้นบวกเก้าแล้วก็ y กำลังสอง บวกสองหน้ากำลังสองก็คือ หน้าคือ y นั่นเอง y กำลังสองบวกสองหน้าหลังหน้าก็คือ y หลังก็คืออะไรเอาสองไปหารสี่ก็ได้สองนะ คำว่าแต่ว่าหลังก็คือสองบวกสองกำลังสอง เท่ากับเท่าไหร่สี่ ตอนนี้เราไปบวกอะไรเข้าเพิ่มเข้าไปนะเราบวกหนึ่งเพิ่มเข้าไปแล้วก็บวกสองกำลังสองตรงนี้เข้าไปใช่ไหม งั้นบวกหนึ่งเข้าไปนะก็เราจะต้องไปบวกข้างขวาเป็นอะไรหนึ่งแล้วก็ต้องมาคูณห้าก่อนถูกไหม นะมันต้องมาคูณห้านะ สองกำลังสองสี่เนี่ยก็ต้องไปคูณเก้าก่อนว่ามันเท่าไหร่นะ จะได้ไปบวกเพิ่มเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะ นะ ฉะนั้นสี่อ่าห้า งั้นบวกหนึ่งด้านซ้ายเนี่ยคูณห้าก็เป็นบวกห้าฉะนั้นด้านขวาก็ต้องบวกห้า กลับเข้าไปนะ บวกสี่ ด้านซ้ายนะสองกำลังสองได้สี่เก้าสี่สามหกเท่ากับเราบวกสามหกเข้าไปฉะนั้นก็ต้องบวกสามหกทางขวาเข้าไป นะ กลายเป็นอะไรด้านซ้าย เป็นเก้าเป็นสี่สิบห้า ใช่ไหม สี่สิบห้าอันนี้เป็นห้าเป็น x แปลงเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็ลบหลังกำลังสอง บวกนะเก้าคูณด้วย y บวกสองกำลังสอง ใช่ไหม ทำไงเอาสี่สิบห้าหารตลอด นะสี่สิบห้าหารตลอดด้านขวาก็เป็นหนึ่งนะ เอาสี่สิบห้าหาร นะ ก็กลายเป็น ห้าก็ตัดสี่สิบห้าได้เก้า x ลบหนึ่งกำลังสองส่วนเก้า บวก y บวกสอง บวกกำลังสองส่วนห้าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะ ก็เป็นคำตอบ ของ สมการวงรีเราได้ละนะ พอเราได้สมการวงรีแล้วเราก็ต้องหา ค่าต่างๆนะ หลักๆเราเริ่มจากอะไรจุดศูนย์กลาง C อ่ะ ได้สมการวงรีแล้วอ่ะเรา อ่ะ A คืออะไร A A ก็คือสามนั่นเองนะ เก้านี่ก็คือ เก้านี้ก็เท่ากับสามกำลังสองนั่นเอง ห้านี้ก็เท่ากับรูทห้ากำลังสองนะ งั้น A ก็คือ สามนะ B B คืออะไร B ก็คือรูทห้า นะ นะเรารู้ A B ก็หา C ได้ใช่ไหม จากสูตร B square เท่ากับอะไร A กับ C อันไหนมากมากมากกัน A มากกว่าใช่ไหม A square ลบ C square B square แทนก็ได้ห้า A square ก็ได้เก้านะ ลบ C square งั้น C square เท่ากับเก้าลบห้าก็เหลือสี่ C เท่ากับสอง นะ C เท่ากับสอง โอเคตอนนี้เราได้ A ได้ B ได้ C แล้วนะ อ่ะเราก็ไปหา สิ่งรายละเอียดทั้งหมดได้ก็คือเริ่มต้นจากจุดศูนย์กลาง ศูนย์กลางคือ C ใหญ่อยู่ที่อะไร เอช เค นะเขียนสูตรก่อนแล้วก็ถึงแทนค่า h เป็นอะไร h เป็นหนึ่ง k เป็นลบสอง ถูกไหม จากตัวนี้จริงๆเราได้ h h เท่ากับหนึ่งด้วย k เท่ากับลบสองนะจะได้รู้ว่าค่าต่างๆเป็นอะไรนะ จากจุดศูนย์กลางเราหาอะไรต่อ vertex จุดยอด จุดยอดเราดูยังไง นะ นะสมการเราคือตัวนี้ x ลบหนึ่งทั้งหมดทั้งสองส่วน สามกำลังสองบวก y บวกสองทั้งหมดทั้งสองส่วนรูทห้ากำลังสองเท่ากับหนึ่ง นะตัวไหนเป็น a ก็คือสาม ใช่ไหม a อยู่ใต้ x ถูกไหม a อยู่ใต้ x นะเอา a ไปแทน x นะ ก็กลายเป็น h บวกลบ a กับ k ก็กลายเป็นหนึ่งบวกลบ a a ได้สาม นะ กับลบสอง นะก็ได้ออกมาเป็นอะไร คิดบวกออกมาทีหนึ่งนะ ก็ได้สี่ลบสองอันหนึ่ง กับ ลบสองลบสอง นะ ต่อไปโฟกัส เท่ากับ h บวกลบ c กับ k h หนึ่งบวกลบ c สอง กับ k ลบสอง เห็นไหม ก็ได้อะไร เป็นบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองได้สามลบสองอันหนึ่ง ลบหนึ่งลบสองอีกอันหนึ่ง โฟกัส ต่อไป แกนอะไรเป็นแกนเอก a อยู่ใต้ x ก็ขนานแกน x เป็นแกนเอกนะ เป็นแกนเอก ขนานแกน y ก็เป็นแกนโท นะ นะผลบวกคงตัว ดู ผลบวกคงตัว absolute สอง เอ a เป็นสาม เท่ากับหก นะ ความยาวแกนเอก แล้วก็กับ absolute สอง เอ เหมือนกัน นะ ก็คือ absolute สองคูณสามได้หก ความยาวแกนโท เท่ากับ absolute สอง บี b ได้อะไร รูทห้า เท่ากับ สอง รูทห้านั่นเอง นะ เลตัสเรกตัม เท่ากับ absolute สอง b square ส่วน a อันนี้ต้องจำนะ b square ก็ห้า ส่วน a สาม ก็เป็นสิบส่วนสาม ต่อไป ความรี เยื้องศูนย์กลาง e เท่ากับ ความเยื้อง ศูนย์กลาง ของวงรี e e เท่ากับ c ส่วน a c เป็นสอง a เป็นสามนะ งั้นก็ได้คำตอบรายละเอียดทั้งหมดนะ ถ้าวาดภาพเราก็เอา ค่าต่างๆไปพอตลองวาดภาพดู นะ นะจุดศูนย์กลาง จุดโฟกัส อ่าจุดยอดโฟกัส ขนานแกน x เป็นแกนเอกขนานแกน y เป็นแกนโท ผลบวกข้างลำตัวหกแกนเอกหก แกนโทสองรูทห้า เลตัสกรัมสิบส่วนสาม ค่าความรีสองส่วนสามนะ โอเค ดูตัวอย่างต่อไป จงหาสมการของวงรีที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ลบสาม หนึ่ง โฟกัสอยู่ที่ลบสาม สี่ และลบสาม สอง นะ จุดปลายแกนโทอยู่ที่หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ลบเจ็ด หนึ่ง นะ เริ่มต้นเราดูยังไงนะ จุดศูนย์กลางลบสาม หนึ่ง โฟกัสลบสาม สี่ กับลบสาม ลบสอง นะ ตัวที่เปลี่ยนแปลงไปคืออะไรนะ คือค่า y ถูกไหมนะ ค่า x มันคงที่เห็นไหม ค่า y เปลี่ยนแปลงไปนะ ฉะนั้น a ต้องอยู่อะไร a ต้องอยู่ใต้ y นะ เห็นไหม a ต้องอยู่ใต้ y นั้นสมการก็เลยต้องเป็นนะ x ลบ h ส่วน b กำลังสองนะ a กำลังสองเท่ากับหนึ่งนะ a ต้องอยู่ใต้ y นะนะ a ต้องอยู่ใต้ y เห็นไหมงั้นถ้าเราเรารู้รูปแบบของสมการแล้วเราก็มาดูนะ ปกติอ่ะจุดศูนย์กลางคืออะไร ศูนย์กลาง C center เท่ากับอะไร เอช เค ถูกไหมอ่าเราก็มาไล่ โจทย์ก็บอกว่าเท่ากับอะไร ลบสาม หนึ่งงั้นเราก็ได้อะไรออกมา h เท่ากับลบสาม k เท่ากับหนึ่งออกมาละ เห็นไหมหลังนั้นดูโฟกัส ก็บอกโฟกัสนะเขาไม่ได้บอกจุดยอด โฟกัสเท่ากับอะไร โฟกัส A อยู่ใต้ y นั้น A ต้องต้องไปบวกฝั่ง y นะ C ก็ต้องไปบวกฝั่ง y เหมือนกัน จำนองเดียวกัน h กับ k บวกลบ c นะ จาก a ก็เปลี่ยนเป็น c นั่นเอง งั้นเท่ากับเท่าไหร่ เขาบอกว่าเท่ากับลบสาม สี่กับอะไร ลบสาม ลบสองนะ งั้น h เห็นไหม h h มันเท่ากัน h ลบสามใช่ไหม ฉะนั้น k k บวก c บวกก็ได้ตัวมากนะ ก็ได้สี่แล้วกันนะ อีกตัว k ลบ c ก็ได้ตัวน้อย ลบสอง นะ k คือหนึ่งใช่ไหม บวก c เท่ากับสี่ c เท่ากับสามใช่ไหม k เป็นหนึ่ง ลบสี่ ลบสอง นั้น c เท่ากับสามเหมือนกันเห็นไหมจะแก้สมการไหนก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือย้าย c ไปทางขวาเป็นบวกนะย้ายลบสองจากบวกหมายมาทางซ้ายเอ้ยจากลบก็กลายเป็นทางซ้ายก็เป็นบวกหนึ่งบวกสองก็ได้สามแต่เราเขียนสลับกัน c มาเขียนซ้ายตัวเลขไปเขียนขวาแค่นั้นเองนะต้องสลับไปสลับมาให้คล่องนะ งั้น c เราก็ได้สามใช่ไหม นะ c ได้สาม ต่อไป เราก็บอกว่าอะไรจุดปลาย จากโจทย์จุดปลายแกนโทอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็ ลบเจ็ด หนึ่ง เออเราทำไง เขาบอกมาทำไมจุดปลายแกนโท นะ จุดปลายแกนโทก็หมายถึงนะความยาวแกนโทนั่นเองอ่ะเราหาความยาว นะความยาวระหว่างจุด ระยะระหว่างจุดสองจุดนะ งั้นความยาวแกนโท ความยาวแกนโทก็คืออะไร สอง บี ถูกไหม ความ absolute สอง บี นะ ความยาวแกนโทนะ อ่ะ ความยาวแกนโท แล้วเขาให้ระยะจุดมาสองจุดนะคือหนึ่ง หนึ่งกับลบเจ็ด หนึ่งฉะนั้นตัวอ่าดูจากโจทย์นะเขาให้มาสอง สองตำแหน่งนะ หนึ่ง หนึ่งกับลบเจ็ด หนึ่งเวลาดูดูไงตัวซ้ำเราไม่ต้องไปดูนะอันนี้ตัวซ้ำเราเอาตัวไม่ซ้ำตัวที่เปลี่ยนแปลงไปเอามาหักลบกันถูกไหม ถ้าไม่เข้าใจย้อนไปดูระยะระหว่างจุดสองจุดนะ กลายเป็น absolute หนึ่งลบด้วยลบเจ็ด เท่ากับ สอง บี นะด้านซ้าย เป็นแปดออกมานะ สอง บี ด้าน b ออกมาก็จะเป็นสี่ใช่ไหม เอาสองย้ายไปหารเป็นสี่นั่นเอง เดี๋ยวเขียนให้ดีๆ อัน b ก็ได้สี่ ต่อ b ได้สี่แล้วก็ไปหาสูตร จาก b square เท่ากับอะไร a square ลบ c square ใช่ไหม b square ก็ c กำลังสองเท่ากับ a square ไม่รู้ลบ c ก็สามกำลังสอง นะ เจอสามสี่ต้องตอบอะไรตอบห้านั่น a เป็นห้าเลยนะไม่ต้องมาคิดให้เสียเวลานะ นะถ้าถ้าคิดตามมันนั้นก็ a กำลังสองเท่ากับยี่สิบห้านั่น a เท่ากับห้าถูกไหม อ่า งั้นพอรู้ a รู้ b รู้ h รู้ k เราก็ไปเขียนสมการได้ละ ใช่ไหม ก็แทนค่าในสมการ ก็กลายเป็น นะ แทนค่า ก็กลายเป็น x ลบ h h ลบสามลบลบเป็นบวกสาม x ลบ h กำลังสองส่วน b กำลังสอง b กำลังสองก็สี่กำลังสอง บวก y ลบ k k เป็นหนึ่ง ส่วน a กำลังสอง ส่วนห้ากำลังสองเท่ากับหนึ่ง จากนั้นก็กลายเป็น x บวกสาม กำลังสองส่วนสิบหก บวก y ลบหนึ่ง กำลังสองส่วนยี่สิบห้า เท่ากับหนึ่งนั่นเอง นะ ก็เป็นคำตอบ